โอ้ของมันมาดำสดีก็ที่แรกเลย
สวัสดีครับพี่น้องเห็นหน้าบอลบ่ <laughs> แม่ แม่เจ้าอยู่ไสแม่
มาเด้อมาเด้อดำหน้าอยู่พี่ละอยู่ตรงพี่ละอยู่ฟังกระแตกันแท้
เฮ็ดอีหยังก่อ
ดำหน้าเด้อจ้าดำหน้า
<laughs> พี่น้องสวัสดีครับ
โอ้ย ก็ได้
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมอีแม่หลองอยู่ทางพุ่นมาโลกกามาให้ลูกนะครับผมไปซื้อกาเพิ่นมา ตอนสั่งแม่นั่นเขาบ่ท่านขืนแต่บัดนี้มันขืนบัดนี้กล้าบ่ได้มาแล้วนี่กล้างามงามนี่เห็นบ่พี่น้องอันนี้คือกล้าข้าวเจ้า หรือข้าวหอมมะลินะครับผมตอนนี้เขาอยู่ เอาแต่ใจฟาร์มนะครับอยู่กับเจมส์บอลอธิณัณหมอลำใจเกินร้อยครับพี่น้อง บ่แม่นใจเกินร้อยแต่ซื้อคณะเด้ผมอยู่น้ำบอสบอยอยู่กับซอแอนอรดีนะครับ บ่แม่นว่าใจเกินร้อยแต่คณะพี่น้องใจเกินร้อยฮอดคนนะครับ
คนกับใจเกิน
<laughs> ดำหน้าย่ำขึ้นจิ๊บจิ๊บอันนี้ใส่ชุดหมอลำเลยดำหน้าเลย <laughs> คือฟอนน้ำฟอนน้ำฟอนน้ำก็ได้นะครับพี่น้อง บ่ต้องถามว่ารักด้วยเหตุผลใด รู้แต่ว่าใจซ้ำนี่ละมันสิถือลิขสิทธิ์เพิ่น พี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ในเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอาจจะบ่เสียว่าดำใส่ชุดหมอลำมาดำหน้าอีหลีหรือมาถ่ายแค่คลิปให้ดูอยากจะบอกว่าตามมา คิดตันแท้เด้อพี่น้องเหลี่ยมมาบมาบอยู่ เหลี่ยมมาบมาบอยู่ได้นี่เอื้อยเหยียบเพราะเป็นยังจะเข้าไฟส่อมดีเลย <laughs> เพื่อคลิป พี่น้องมันไม่ได้ซับอัน คางอันขั้นแท้ออก อันนี้คือดำจริงนะครับผมดำจริง ของจริงเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวค่อยไปซักเด้อแต่สีหอมกินน้ำหอมธรรมชาติอยู่ ดำอีหลีได้นี่พี่น้องครับ ผู้ใด ว่างเด้อมาดำหน้าซอยเนี่ยอยู่เอาแต่ใจฟาร์มนะครับ จึ๊บจึ๊บ ไม่ได้ขีดตัวได้พี่น้องดำอีหลีครับ มือเว้นนี่ดำตากแดด ใส่ชุดปกติ อันนี้ว่ามันบ่ปกติได้ครับ สิไปทางบาแล้ว แม่
โอ้
พี่หลอกสิบายดากแม่
โอ้ยพี่ดอกไอ้มาบายด่าเลยเลย
<laughs>
โอ้ยเหลี่ยมตาหมอลำเนี่ยเนาะ หมอลำกับหมอลำหักกัก มันลำตาเวทีเดี๋ยวหมอลำหอดอยู่ไห้หน้าบัดนี้พี่น้องเลย
สาธุการกราบกรม ปนมแนบหัตถาเทียมเกศาขมาแฟนมิตรทั่วแดนที่มาล้อม มโนยมประสงค์ตั้งหวังใบบุญพระคุณทาน ได้มาซอยในงานศรัทธาท่านผู้ว่าจ้างกุศลสร้างเปี่ยมพระคุณ ญาสนิทมิตรแก่นคุณ ยังอบอุ่นอุลาไม้ฝากกายใจลงเทียมตากให้หักเหียมบ่ไม่มา พวกลูกหลานกำลังสร้าง รวมพลังคนรุ่นใหม่ ขอฝากซื้อบอยสิริชัย ขอฝากซื้อเจมส์บอลอธิณัณ สู่อ้อมใจพวกพี่น้อง ตะพองเท่า สัวนิลาเน เด้อแฟนเออ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามนะครับ เอาคลิปฮาๆเอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากนะครับผมพูดจริงทำจริงนะครับ หมอลำทำเกษตรนะครับ ผมอยู่ จังหวัดมหาสารคามอยู่เอาแต่ใจฟาร์มเฮาครับผมเจมส์บอลอธิณัณครับ